อัปเดตไซส์ 30 บวกกันบ้างนะคะ พี่ๆค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะ รวมอก 30 บวกนะคะ เสื้อสวยๆ เสื้อแฟชั่น เสื้อวินเทจ เสื้อชีฟองนะคะ พี่ๆค่ะ เสื้อคุณหญิงคุณนายนะคะ ราคาตัวละ 69 บาทเท่านั้นเป็นสินค้ามือสองที่ซักและทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ใส่สวยดูดี เปลี่ยนเสื้อผ้าได้บ่อย มีแต่ความคุ้มค่าตัวที่ 1 ค่ะ อก 38 ถ้าสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมทาง YouTube นะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย แคปภาพมาเลยนะ 69 บาทตัวที่ 1 ค่ะ อก 38 เป็นพื้นดำนะคะ เป็นพื้นดำคอเนาะลวดลายคุณนายไฮโซมาก เหมือนเสื้อ 2 ตัวแต่เป็นเสื้อตัวเดียว ดูมีลูกเล่น ดูหรูหรา ดูด้านหลังค่ะ ดูหรูหรามาก ให้ตัดสินใจ ไว <laughs> เพราะมันหมดไวมาก นะคะ แล้วกว่าจะได้มาใหม่อ่ะ รอนานมากด้วยนะ ไม่ได้หาได้ตลอดนะพี่ๆของตัวเนี้ย คือมันเป็นของสวยอะเนาะสาวๆที่ชอบแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆเขาก็แย่งกันเลยนะ ต่อไปค่ะ อก 38 เป็นผ้าชีฟอง คอปก คอเชิ้ตเนาะแขนยาว สีพื้นก็จะเป็นน้ำตาลครีมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ลวดลายสวยงามมากๆ ดูแบบแฟชั่นสุดๆเลย พี่ๆขา อก 30 บวก พี่จะใส่กับกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว ดูดีเรียบหรูดูดีและดูแพงนะคะ ตัวนี้อก 38 น้องเอ๋น่ะ อยากจะใช้เวลาตัวหนึ่งนานๆมากเลยนะ เพราะว่ามันสวย มาก แต่ว่ามันมีหลายตัวให้ดูเนาะ จะเร็วเกินเดี๋ยวพี่ๆก็แคปไม่ทันอีก ตัวนี้สวยน่ารักดอกเล็ก สวยน่ารักดอกเล็ก พวกนี้เป็นงานแฟชั่นอมตะใส่ได้ตลอด ตัวนี้อก 38 นะคะ ตัวพื้นก็จะเป็นแบบลายสีน้ำตาลนะคะ เป็นลายดอกเล็กๆ ลายดอกเล็กๆ ขายดีมากนะคะ ก็คือจะดูดีอ่ะ ใส่ได้ทุกฤดูกาล ใส่ได้ตลอดปี ใส่ได้ทั้งปี ลูกค้าหลายท่าน F ไปใส่แล้วไปขายต่อ ไม่มีคำว่าขาดทุน ไปขายกันตัวละ100พี่ๆต่อให้พี่ๆขายถูกกว่าน้องเอกนะ ใส่เบื่อแล้วไปขายถูกอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มไหมนะถือว่าคุ้มไหม คุ้มมาก แล้วความสวยของเสื้อเหมือนตัวละ 69ไหม ไม่เหมือนเลย มันดูยังไงก็ไม่เหมือนตัวละ 69 บาทพี่ๆเสื้อพวกเนี้ย ที่เราเห็นกันเนาะบนห้างอะ ถ้าอย่างตลาดทั่วๆไปเขาขาย199ก็ไม่ใช่เนื้อผ้าแบบของน้องเอ๋ด้วย อย่างนี้งานขึ้นห้าง400-500อย่างต่ำนะคะ อก 38 พื้นขาว ลายเชอรี่ สีชมพู คุณหนูมาก น่ารักมาก คอปกแขนสั้น นะคะ ดูดิ เห็นไหมน่ารักอ่ะ แล้วสดใสอ่ะ พี่ๆจะใส่กับยีนกระโปรง ได้หมดนะคะ ต่อไปคอจีน สวยมากตัวนี้ คือสีแบบนี้ใส่ได้ตลอดปี อก 36 ค่ะ อก 36 ดูความสวย ขอบแดงกระดุมตัวลายตัวเนื้อผ้า ใส่ได้ทั้งปี สวยน่ารัก สวยและน่ารักมากอ่ะดูค่ะนี่ มันสวยจริงๆอ่ะพี่ๆดูลายดิดูลายความคมชัดของลายแล้วดูสีอ่ะเหมือน69ไหม เหมือน69ไหมไม่เหมือนค่ะเนี่ยจะใส่กับกางเกงแบบทรงกระบอกแบบที่เราจะใส่เงี้ยคือใส่กับเสื้อพวกเนี้ยได้ทุกตัว โอ้ลูกไม้สีดำตัวนี้สวยไฮโซมากอก34อันนี้ไซส์น้องเอ๋เลยค่ะอก34นะคะ อ่ะดูชัดๆ <coughs> ตรงหัวไหล่เนี่ย จะเป็นซีทรู เซ็กซี่แล้วตรงหน้าอกก็จะเป็นแบบเว้าๆตัวนี้คือใส่เซ็กซี่ใส่เที่ยวได้เลย นะคะใส่งานขาวดำก็ได้ และ ถ้าเราต้องซื้อใหม่พี่ๆคิดว่าเสื้อตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ขั้นต่ำหนูว่า 400-500 เนื้อผ้าลูกมงลูกไม้อย่างดีเลยอะ ลูกไม้สีดำตัวนี้อก34อยากได้เอง อก38สีชมพูผ้านุ่มลื่นใส่สวยใส่สบายเหมาะกับอากาศบ้านเราคอกลมแขนสั้น ผ้าดีผ้าสวยสีสวยสดนะคะ น่ารักเห็นไหมเนี่ย น่ารักมาก <laughs> สวยมากด้วยอ่ะไม่เหมือนราคา69รู้ไหมคะถ้าเราเปลี่ยนเสื้อทุกวันมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ทุกคนค่ะสีน้ำเงินตัวนี้สวยมากเลยค่ะลายจุดอก38อันนี้ให้ดูระยะไกล แล้วมาดูใกล้ๆมาดูดีเทลเขาจะออกแบบมีซีทูนะคะมีความแบบเซ็กซี่เบาๆเซ็กซี่เบาๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเซ็กซี่เบาๆสวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะตัวนี้อก38นะคะ สาวๆอก32 34ใส่36 38ได้เลยเพราะว่างานพวกนี้ไม่ได้เน้นเข้ารูปแต่ถ้าท่านไหนชอบเข้ารูปก็เลือก34นะ สีเขียว ตัวเนี้ยเขียวขี้ม้าหรือเปล่า มีปักข้างหน้าด้วย38ผ้าใหม่มากอก38ค่ะตัวนี้ผ้าใหม่มากเลยค่ะแล้วก็เห็นไหมคะ ปักข้างหน้าสวยใช่ไหมพี่ๆค่ะ เรียบหรูคุณหนูน่ารักคุณนายไฮโซมากเลยปล่อยผมนี้เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเป็นเสื้อที่ใส่แล้วดูสวยดูดีอ่ะ ชอบตัวไหนแคปมาเลยนะคะต่อไปค่ะอก38ลายทาง พื้นดำตัดด้วยขาวแต่งขอบแต่งตรงกลางกระดุมโอ้โหผ้าดีมากเดี๋ยวถ้าได้ผ้าไปพี่ๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยผ้าดีจริงๆอ่ะ69 บาท3ตัวส่งฟรีค่ะ ซื้อครบ3ตัวส่งฟรีเลยอก30บวกนะคะคลิปนี้มาเอาไป ต่อไป อก 38 ลายเล็ก สวยอีกแล้วพี่ๆค่ะเสื้อพวกนี้คือใส่สวยใส่แล้วดูดีใส่แล้วดูแพง ใช่ไหมใส่แล้วดูสวยแล้วดูแพง แล้วเปลี่ยนเสื้อบ่อย แล้วถ้าเราเปลี่ยนเสื้อบ่อย มันคุ้มมากจริงๆค่ะ อก 38 ค่ะ คอมากระดุมมาลายมา เนื้อผ้าเนาะสีสัน อ่ะ ดูเอาว่าสวยขนาดไหน พี่ๆค่ะพี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ด้านหน้า ด้านหลัง perfect perfect ตัวนี้สวยมาก สีสวยมากเลย สีโอโรส อก 36 สีโอโรส อก 36 สีสวยสดจังเลย มีลูกเล่นลายดอกมงดอกไม้นะคะ เนี่ยงานปักจะเป็นงานที่แพงนะพี่ๆรู้ใช่ไหมคะ งานปักเป็นงานที่มีราคาแพงคอปกแขนสั้น ใส่สวยใส่สบายสีสวยสดน่ารักมาก นี่คือด้านหน้านะคะ ดูด้านหน้าใส่กับยีนใส่กับกระโปรงนะสวยหมด และด้านหลังโอ้โห เขาใส่ของให้เยอะจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเห็นไหมคะ ต่อไป อก 34 น้องเอ๋ว่าตัวนี้น้องเอ๋ใส่สวยเข้ารูปและลายสวยถูกใจมากเลยอ่ะ ใส่กับกางเกงเนาะสวยมากเลยพี่ๆอยากได้เองอีกแล้ว ท่านไหนที่ตัวเท่ากับน้องเอ๋นะคะ นี่แหละ 34 มาเอาไปใส่ 34 ใส่เข้ารูปสวยๆเนาะมีพอมันเข้ารูปมันก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นอย่างเงี้ยนี่เห็นส่วนเว้าส่วนโค้ง ตัวที่สวยมากเลย 34 หลายๆตัวนะ เอฟหลังบ้าน <laughs> น้องเอกก็ใส่พี่ๆด้วยความที่ชอบแล้วก็ชอบมากแล้วก็ หลงไหลนะ ใช้คำว่าหลงไหลได้เลยอะ่ะ เพราะว่าเฮ้ยราคาเท่านี้แต่งานมันดีมาก น้องเอกต้องมาขายเองอ่ะพี่ๆลองคิดดูสิว่า มันถูกใจนะคะ มันถูกใจน้องเอกไง ต่อไปอก 36 ค่ะ อก 36 มันสนุกอะเวลาเราได้เปลี่ยนเสื้อทุกวันน่ะพี่ๆค่ะ แล้วถ้าการที่เราเปลี่ยนเสื้อทุกวันแล้วเราต้องซื้อในราคาแพงอะแล้วเราใส่แค่ครั้งเดียว ครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย บางทีมันก็แบบน่าเสียดายเนาะ แล้วสาวๆก็รู้ๆกันอยู่ อุ้ยน่ารักจังเป็นแขนเป็นระบายระบายนะคะลายจุดเล็กจุดใหญ่พี่ๆดู พี่ๆดูตัวนี้สวยน่ารักมากเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ ดูดิ เป็นเสื้อที่ใส่แล้วดูสดใสน่ารักมากนะ อก 36 นะ อก 36 ต่อไปอก 36 ลายสวย ผ้าดี อ่ะ โอ้โห เข้ากับสีกางเกงเลย เป็นไง เห็นไหมคะว่าเสื้อพวกนี้มันสามารถใส่กับกางเกงได้หลากหลายรูปแบบ จะเป็นขากระบอกค่ะ ม้าค่ะ เดฟ 4 ส่วน 5 ส่วนอะไรก็ว่ากันไป ขาสั้นหรือแม้แต่กระโปรง จะเป็นเอวสูงเอวต่ำ ใส่ได้หมดเลยค่ะ นะ มันเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกยุค ทุกสมัยลายสวยมาก ทุกคน ดูเนื้อผ้าดูลาย ใหม่ด้วยใหม่มากด้วย อันนี้คืองานขายดีของที่ร้านเลยนะคะ ต่อไปอก 38 ค่ะ น้องเอ๋ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ บางวันก็ 40 บางวันก็อก 40 บวก บางวันก็อก 50 บวก 30 บวกก็แล้วแต่นะคะขนมาให้พี่ๆชมกันหลายรูปแบบมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้ก็พื้นเขียวลายดอก อันนี้ก็เป็นงานที่ใส่ได้ทั้งปี คอปกแขนสั้น ใส่สวยใส่สบาย น่ารัก เป็นเสื้อที่ใส่แล้วน่ารักค่ะ เห็นไหมคะ ถูกใจแน่นอน ต่อไป อก 38 สีน้ำเงินตัวนี้ น่ารักมาก ทุกคนดูลูกเล่นลวดลายที่เขาใส่มาให้เห็นไหมคะ อก 38 ไล่มาตั้งแต่คอแขนตุ๊กตา นะผูกโบข้างหน้า ดูความสวยความเก๋ มีความสวยน่ารักและผ้าใหม่มากเลย นะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไป คุณหนูสุดๆ อก 38 ตัวนี้ ท่านไหนชอบความเรียบหรูสุภาพนะคะ พี่ๆค่ะมีเชือกให้ด้วย มีเชือกผูกที่คอนะคะผูกโบเก๋ๆ ชอบความสุภาพน่ารักนะคะ ในชีวิตประจำวันในเวลาที่เร่งรีบ ซื้อของสะดวกสบาย กระฉับกระเฉงนะในคลิปนี้คือตอบโจทย์ทุกตัวจริงๆ นี่เป็นพื้นสีครีม ลายหัวใจสีดำเล็กๆ เห็นไหมคะ เป็นเนื้อผ้าชีฟองนะคะตัวนี้ ผ้าแบบว่าชีฟองก็มีหลายเกรดนะคะ แต่จากการสัมผัสนี่เป็นเกรดที่ดีเลยค่ะ สวยมากค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังโอ้โหด้านหลังมีแบบระบายที่คอปกด้วยนะคะ อก 38 ค่ะตัวนี้ ต่อไปนะคะ อก 34 ลายสกอตอุ้ยชอบ เจอไซส์ตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ อยากได้อ่ะ เพราะว่าน้องเอ๋รู้ว่ามันใส่สวย เชื่อไหมถ้าน้องเอ๋ไม่ได้ขายเสื้อมือสองนะคะ แล้วถ้าน้องเอ๋ไม่ได้บอกใคร ไม่มีใครรู้เลยว่าเสื้อที่น้องเอ๋ใส่ตัวละ69 บาทเท่านั้น เพราะว่าเวลาใส่ออกมาแล้วมันดูสวยอ่ะพี่ๆขาเนี่ยคงจะต้องได้ไปใส่แล้วมั้งตัวนี้อ่ะไม่เป็นไรในเมื่อนำมารีวิวแล้ว พี่ๆท่านไหนที่ไซส์เดียวกับน้องเอ๋เนี่ย34อย่างเงี้ยก็มา F ไปนะ มา F ไปนะคะ แคปมานะคะ แคปแล้วก็ทักแชทมา ต่อไปอก 38 ตัวนี้คลุมก้น หรือเราจะใส่เป็นเดรสสั้นไปเลยก็ได้นะคะ เปรี้ยวไปเลยจ้ะ สวยมาก มีกระเป๋าด้วย อ้าวสิ สีน้ำเงินลายดอก ดอกแบบกราฟิก ดอกแบบคอมพิวเตอร์นะคะ ดอกแบบว่าทันสมัยและอินเตอร์มาก สีก็สวย แขนยาวใส่ได้ทุกฤดูในบ้านเรา เพราะว่าในคลิปนี้จะไม่มีผ้าหนานะ โอ้โห อันนี้คล้ายๆกับผ้าแพร คอจีน สีเขียว อก 38 ค่ะ ผ้าแพร อันนี้ก็ใส่สวยนะคะ เงาชา ในคลิปนี้คือ คลิปน้องเอ๋น่ะจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันในการแต่งภาพใดๆนะคะพี่ๆขาจะมีไฟอันหนึ่งแค่นั้นเพื่อส่องให้เห็นสีชัดๆนะคะนี่อก38คล้ายๆกับผ้าแพร ต่อไปอก38ค่ะโอ้โหตัวนี้ก็ เป็นพื้นน้ำเงินลายดอกดูใกล้ๆจะสวยมากดอกเล็กนะคะดอกเล็ก สวยมากค่ะ สวยมาก พื้นน้ำเงินดอกเล็กค่ะ โอ้ยสวยเกิน สวยเหลือเกิน สวยเกินจะบรรยาย สวยเกินที่จะบรรยายได้ว่ามันสวยยังไงพี่ๆมันคุ้มมันสวยมันใหม่ นะคะใส่แล้วดูแบบดูดีมากนะคะสุภาพเรียบหรู ต่อไปค่ะอก38แขนสั้น นะคะแขนสั้น ลายสวยโอ้โหเข้าจริงๆนะ ถ้าไหนชอบใส่กางเกงทรงกระบอกแบบที่น้องเอ๋ใส่อยู่ตอนเนี้ย มันเข้าได้กับเสื้อในคลิปนี้ทุกตัวเลยมันเข้าได้หมดเลยมันสวยมากนะคะตัวนี้อก38มาถ้าไหนอก36 38หรือว่า34ชอบใส่หลวมนิดนึง คลิปนี้ตอบโจทย์สวยทุกตัว นะคะลายตัวนี้ดูเนื้อผ้าดูลายดูสีพี่ๆดูสิคะเห็นไหมลูกเล่นลายพวกนี้ใส่ได้ทั้งปี ต่อไปอก34เอาแล้วเอาแล้วอยากได้ <laughs> ดูแพงเนาะดูสวยดูแพงไหมว่าไหม พื้นดำลายจุดสีขาว <sighs> เจอไซส์ตัวเอง จริงๆน้องเอ๋น่ะใส่ทั้งไซส์ตัวเองนะคะชอบใส่ทั้งแบบเข้ารูปชอบใส่ทั้งแบบหลวมหน่อยใส่สบายแบบหลายโอกาสนะคะพี่ๆค่ะเพราะเสื้อพวกเนี้ยคือใส่เป็น oversize ก็สวยนี่อก34นะ แบบ oversize ตัวใหญ่ๆเลยน้องเอ๋ก็ใส่ อก36สีน้ำเงิน แขนกุดที่คอมีลูกเล่นแบบไฮโซมากเลย ว้าวสีเดียวกับกางเกงน้องเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะด้านหน้า ด้านหลังสวยและทรงพลังเหลือเกิน โอ้โหงานดีแขนกุดดูหรูมากตัวนี้ดูหรูมากเลยค่ะทุกคนอก36ต่อไปลายเสือ เสือด้วยลายดอกด้วยอก36น่ารักมากเป็นเสื้อแบบเข้ารูปค่ะตัวนี้เป็นเสื้อแบบเข้ารูป ดูสวยแล้วก็ดูเด่นน่ะดูน่ารักอ่ะ36ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะเป็นคอกลมนะคะลายเสือมันเซ็กซี่อยู่แล้วบวกกับดอกไม้สิ่งที่ผู้หญิงคู่ควรแต่มันไม่เหมือน69ใส่ออกมาแล้วมันน่ารักกว่านั้นนะคะมันดูน่ารักมากเลยอ่ะ พี่ๆต่อไป อก38พื้นขาวพื้นขาวมีลวดลายเล็กๆน่ารักน่ารัก โอ้โห สวยจังเลยค่ะผ้าดีมากเห็นพี่ๆเห็นไหมเวลาน้องเอ๋ถือมีความพริ้วอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยผ้าดีมากนุ่มลื่นนะคะ ผ้าแบบเกรดดีเลยอะอก38ค่ะ ตัวนี้ ดูพิจารณาเลยว่าสวยขนาดไหน ด้านหน้าด้านหลัง ถูกใจแน่นอน ถูกใจแน่นอนค่ะ <coughs> ไปต่อกันที่ ตัวนี้อก 38 ลายผ้าทำไมสวยอย่างนี้ ลายผ้าสวยมากอก 38 เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลขายดีมากนะคะ ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อสีน้ำตาลขายดีจริงๆ เรียบหรูสุภาพ งานที่ดูคลาสสิกอมตะตลอดกาล ว้าว งดงามมากเลยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ต่อไป อก 38 ตัวนี้ลายสวยมาก เป็นผ้าแบบนุ่มๆลื่นๆ เห็นไหมคะ นี่คือใส่ได้ทั้งปี คุ้มค่ากับเงินแน่นอน 3 ตัวจะอยู่ที่ 207 บาท ส่งฟรีเลยค่ะ 3 ตัวนะคะ ส่งฟรีเลยอ่ะชอบตัวไหนก็แคปมาได้เลยนะคะพี่ๆขานี่แหละ งานที่เราจะใส่สวย ใส่สบาย ใส่ดีนะคะ ดูแบบดูดีดูดีดูดีดูสุภาพ ต่อไปค่ะ อก 38 อก 38 ดูความสุภาพ ดูน่าเกรงขาม ตัวนี้แบบเหมือนคุณหญิงคุณนายอะเสื้อตัวนี้ดูคุณหญิงคุณนายมากนะคะ เป็นลายสกอตเล็กๆ แล้วตกแต่งด้วยงานปักอะมันดูแพงเนาะพี่ๆเนาะ ดูแพงมากเลย เป็นสีแบบว่าอีทูบอ่อนๆ สีอีทูบอ่อนๆนะคะ ก็แบบออกเทาออกน้ำตาลนะ ออกเทาออกน้ำตาลหน่อยๆเออสวยมาก ดูคุณหญิงคุณนายมากค่ะตัวนี้ ต่อไปอก 38 สวย น่ารัก เห็นไหมคะ ดูลายผ้าดูเนื้อผ้า พี่ๆดูสิ มีความหวานตรงคอแบบดอกเบ้อเริ่มเลยอะแล้วเนื้อผ้าใกล้ๆ คือสีสวยมากนะคะ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ เป็นแบบว่าซีทูบางๆ แล้วก็สีสันสวยๆ ตามผ้าอย่างเงี้ย สวยมากเลยนี่ค่ะ ของจริงสวยมากทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆ จะได้พิจารณาว่าเนื้อผ้าตัวนี้คือสวยขนาดไหน พี่ๆดูสิ มีความพริ้วแล้วคือดอกที่คอก็แจ่มมาก เหมือนเราใส่สร้อยอะกุหลาบเลยอารมณ์เหมือนใส่สร้อยกุหลาบ ต่อไปอก 38 เอ้ย น่ารักจังเลย คอเขาน่ารักค่ะ ตัวนี้ใส่แล้วดูเด็ก ตัวนี้ใส่แล้วดูเด็ก ใส่แล้วน่ารักนะคะ อก 38 30 บวกมารวมที่คลิปนี้ ชอบตัวไหนนะคะะให้ดูใกล้ๆ เพราะว่าน้องสวยน่ารักคอลูกไม้ ดีเลย ด้านหน้าด้านหลังทำไมดูดีขนาดนี้อ่ะ อันมาดูแขนกุดกันบ้างค่ะ อก 38 เนี่ยพี่ๆค่ะกางเกงแบบน้องเอ๋อย่างเงี้ย สามารถใส่กับเสื้อในคลิปนี้สวยทุกตัว จะใส่กับยีน จะใส่กับกระโปรง เอวสูงเอวต่ำขาสั้นอะไร ได้หมดดูนะ น้องเอ๋ปิดท้ายที่ตัวนี้เลยนะ พี่ๆขาจะทยอยอัปเดตให้ทุกวันทุกวันนะชอบตัวไหนก็ทักมาเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปนะพี่ๆเราต้องซัก เราต้องอบ เราต้องทำความสะอาดนะคะ ล่าช้าบ้างก็ต้องขออภัยจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ